Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้ผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนูในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ แล้วนี่ก็คือ Energy ของชาวธนูนะคะ พรุ่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง อู้นี่คือ Two of Cups Energy ของความรักขึ้นมาโดดเด่นมาก ๆ เลยนะคะ The Sun ความสุข การเริ่มต้นใหม่นี่นา นะคะ ธนู คุณกำลังจะได้มีภาวะของการ fall in love นะคะ ตกหลุมรักแน่ ๆ เลย กับใครบางคนที่คุณรอคอย คนที่ใช่ คนที่มีเสน่ห์สำหรับคุณโอ้มีใครที่จะเจอกับ energy ของความสุขนะคะ ได้รับข้อความหวานๆนะ มีการรอคอยในการที่จะได้มาเจอกันนะคะ รอคอยช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆ ที่จะได้อยู่ร่วมกันเนาะใครที่อยู่ใน energy ของนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ตรงนี้นะ น่าจะเป็นอะไรที่แฮปปี้มาก ๆ เลยนะคะ นี่คือ energy หลักสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธนูเนาะ ทีนี้เราลองไปดูสิคะว่า energy ของเขาคนนั้นใครคนหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง 8 ถ้วย King of Cup The World Two of Swords และ The Sun คนคนนี้เขาเคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะเขาต้องการที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับความสุขนะคะ ดูเขาก็มีความสุขเป็น energy คล้ายๆคุณเลยอะแสดงว่าจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็โดดเด่นนะในเรื่องของการที่เขากำลังตัดสินใจนะคะที่จะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาบอกรัก มอบความรักให้กับคุณนะคะ ชาวธนู ใครคนนั้นนะ ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไร The Empress The Star The World Five of Pentacles Ace of Pentacles Six of Cups The Lovers Queen of Cups Temperance และ Seven of Pentacles เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของชาวธนูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีพลังงานที่มาเกี่ยวข้องที่จะเป็นไปได้ดังต่อไปนี้นะคะ มี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวกุม ชาวมิถุน นะคะ พฤษภ ธนู ไหนดูซิว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ธนูอาจจะแบบเหมือน ได้ผ่านเหตุการณ์นะคะ ในเรื่องของการจบ จากอะไรเก่าๆเนาะจบความสัมพันธ์เก่าๆ วงจรเก่าๆ ไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีการ healing ตัวเองนะ เยียวยาตัวเอง ดูแลตัวเอง ฟื้นฟูตัวเองต่างๆนะคะ ชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมีจิตใจอ่อนโยนนะคะ ก็คือแบบ เวลาที่รักใครก็จะแบบเหมือนดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ กับความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยมีเนี่ย เหมือนกับว่าโอเคเราได้ดูแลเขาเป็นอย่างดีและเข้าอกเข้าใจต่างๆนะคะ แต่ มันก็ต้องจบลงไป เมื่อจบลงไป เราทำอย่างไรก็คือต้อง กลับมาดูแลตัวเอง ธนูดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ มีความรักในตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนาะ คือจะไม่ยอมให้สิ่งที่เป็น toxic นะคะ อย่างความเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง การวิ่งไล่ตาม การทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าสร้างความทุกข์ ให้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธนูก็จะตกผลึกแล้วก็คิดได้ว่า ไม่เอาดีกว่า เราควรที่จะ หันกลับมา รักและเคารพในตัวเองให้มากๆนะคะ ก็เลยทำให้ชาวธนูเนี่ย มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มันเหมือนมีออร่าเฉิดฉายเปล่งประกายมาให้กับชาวธนูนะ จนทำให้ใครหลายๆคนอยากจะเข้ามาขอโอกาสกับชาวธนูนะคะ ต้องบอกว่าใครหลายๆคนด้วยนะ เพราะในนี้เนี่ยก็มีหลากหลายพลังงานเข้ามาเลยทีเดียว อยากจะเข้ามาดูแล อยากจะเสนอสิ่งดีๆนะคะ offer สิ่งดีๆ นู่นนี่นั่น บางทีก็แบบอยากจะมาเปย์ให้ชาวธนูด้วยซ้ำไป นะคะ ชาวธนูก็ยังคงแบบว่า มีความเฉิดฉายอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็มีคนที่เข้าตานะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยชาวธนูจะได้มีความรู้สึกถึงการ fall in love นะคะกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย The Lover นะ มันเป็นเรื่องราวของ พรหมลิขิตนะคะคนในอดีตชาติที่ทำให้ได้พบเจอนะคะทำให้ได้ มีการ มีความรู้สึกดีๆที่ร่วมกันอะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยทำให้แบบมีความรู้สึกว่า ชีวิตรักของเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีความสวีทนะคะแล้วก็ มีการเติมเต็ม แล้วก็รู้สึกว่า เราพร้อมที่จะทุ่มเทนะคะในเรื่องของความรู้สึกดีๆ ความรักความผูกพันต่างๆนะคะมีคนที่เขาอยากที่จะเข้ามา ลงทุนในความสัมพันธ์กับธนูด้วยนะคะ ในการลงทุนนี้ก็คือแบบการที่จะดูแลเอาใจใส่นะคะการให้เวลากับธนูนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการ สนับสนุน support ธนูต่างๆนานาด้วยเช่นกันนะ แต่ธนูก็จะมีคนที่ นะคะพลังงานเก่าๆที่เขาแอบคิดถึงธนูด้วยนะ มีคนหนึ่งแอบคิดถึงธนูอยู่ แต่ธนูมีความรู้สึกว่าโอเคณตอนนี้ เราคงจะ ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องมีทิศทางใหม่ๆนะคะความสำเร็จในหลายๆอย่างที่จะรออยู่ข้างหน้า แล้วก็ความสุขที่จะรออยู่ข้างหน้าต่างหาก เอาละนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ที่เขาอยากฝากบอกธนูนะคะ ใครเอ่ย I still love you regardless จะมีคนคนหนึ่งที่เขายังคงรักธนูอยู่เสมอ แล้วเขาก็ คิดถึงนะคะมองไปทางไหนก็ยังมีแต่ธนูนะคะมีความรู้สึกคิดถึงมองไปทางไหน แอบดูสืบส่องด้วยนะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแกล้งทำเป็นไม่สนใจก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาคิดถึงมากๆเลยเวลาที่ไม่ได้เจอหรือไม่ได้เห็น บางครั้งเขาก็ อยากที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวนะคะในการที่จะคิดอะไรต่างๆของเขานะ แล้วก็ในตอนนี้มันเหมือนกับว่า เขาอยากบอกธนูว่าณที่ที่เขาอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกได้ถึงความเป็นอิสระนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โอเค ได้ใช้ชีวิตที่อิสระแล้วจากหลังจากที่ในอดีตเนี่ย นะคะอาจจะแบบ ติดกับพันธนาการบางอย่างนะแต่ตอนนี้ เขามีอิสระแล้วนั่นเองอันนี้ก็คือข้อความที่เขาอยากบอก ต่อไปนะคะเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจ ของใครคนนั้นนะ เขารู้ดีว่าเขาได้ทำอะไรลงไป คุณและเขา บางทีก็มีการ ส่งความรู้สึกถึงกันโดยการใช้เสียงเพลงก็ได้นะคะ อาจจะมีการฟังเพลงแล้วคิดถึงหรือว่ามีการไปโพสต์เพลงต่างๆอะไรเงี้ยสื่อถึงกันด้วย แล้วเขาก็แบบเหมือน รู้นะว่า ความเจ็บปวดในอดีตของคุณเนี่ยเป็นยังไงเขาเข้าใจคุณดีมากๆเลย แต่บางครั้งเขาก็อาจจะยังไม่ได้บอกหรือเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ทั้งหมดให้กับคุณรู้ เพราะบางทีเขาก็อาจจะยังต้องพิจารณาว่า คุณจะยอมรับเขาเป็นคนที่ใช่ สำหรับคุณหรือเปล่า ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรัก ให้กับธนู Trust your gut Erotic imagination Missing pieces Go with the flow Commitment โอเคในเส้นทางนี้นะคะก็จะบอกว่า เป็นเส้นทางที่จะพบกับความสุขความสมหวังนะคะ <coughs> เพราะว่าจะมีในเรื่องของ commitment รออยู่นะคะอาจจะได้ มีการแต่งงานในที่สุดนะมันเริ่มจากการที่ธนูเองอาจจะมีความรู้สึกแหละ ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเรา นะคะธนูจะมีเซนส์ในเรื่องนี้นะจุดที่น่าสังเกตก็คือจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะนอกจากความรู้สึกดีๆแล้ว ความรักความโรแมนติกนะเราจะมีความรู้สึกกับเขามากกว่าคนอื่นแล้วเวลาที่เขาหายไปเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปในชีวิต นั่นเองนะคะแต่ทุกอย่าง มันก็จะดำเนินไปนะดำเนินไป ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะ จนในที่สุดเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ก็จะไปลงเอยที่ ความสมหวัง ความสำเร็จแล้วก็การแต่งงานนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปดู ลักษณะ ความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร A new love เนี่ยค่ะ มันเป็นพลังงานใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ของชาวธนูนะ ส่วนอะไรที่มันเคยเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ความรักที่ ไม่ได้ความชัดเจน ความรักที่มีแต่การหลอกลวงต่างๆ แล้วก็เลิกราขาดหายฉับพลัน กระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรก็ตามตรงเนี้ย มันจะไม่ย้อนกลับมาแล้วนะคะ The river of no return ความรักที่ มีแต่ความ หลอกลวง การห่างหายขาดหายไปจะไม่กลับมาแล้วนะคะสำหรับธนู ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel จะให้คำแนะนำอะไรนะคะ Past life relationship soulmate children this could be the one heart to heart conversation โอเคสำหรับ ความรักในครั้งนี้นะคะ คุณเจอกับคนที่ใช่แล้วล่ะ นะคะ This could be the one คนที่ใช่ คนที่เป็น soulmate คนที่เป็น romantic partner ของคุณ คุณได้เจอแล้วนะคะ คุณมีในเรื่องของอดีตชาติร่วมกันนะคะ คุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะ ในเรื่องของวัยนะคะ Angel แนะนำว่า ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย ดูแสนหวานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณได้เจอกับคนที่ใช่แล้ว แต่นางฟ้าอยากบอกว่า จง ซื่อสัตย์ ต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ จงพูดคุย กันอย่างเปิดเผย กันอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะว่า สิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะคะ ก็จะไม่แบบปิดบังซ่อนเร้นต่างๆนานานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักครั้งนี้จะดีสำหรับธนูมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จง เปิดใจกว้างซึ่งกันและกันพูดคุย กันด้วยความรักและความเข้าใจนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูความคิดข้อคิดนะ สำหรับธนูในช่วงนี้นะคะ All we have is now จงอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าไปอยู่กับอดีตนะสำหรับใครที่ยังคง ค้างคาใจอยู่กับอดีตเก่าๆ หรือว่ากังวลกับอนาคตมากเกินไปนะคะ จงอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนอนาคตเนี่ยเราควรจะเป็นมุมมองนะคะใน ส่วนที่ดีว่าเราอยากคิดอยากที่จะให้เกิดอะไรดีๆในอนาคตนะคะ เราก็คิดเราก็เชื่อในสิ่งนั้น Nothing wrong with you ดูเหมือนว่า คุณจะทำดีที่สุดแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น know your worth จงรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสำหรับ love yourself first จงรักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกตัวเองก่อนนั่นเอง เอาละนี่ก็คือทั้งหมดของธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ และเรามีคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลใครที่ต้องการ หารายได้พิเศษนะคะ หรือว่าอยากที่จะดูดวงส่วนตัวให้กับตัวเองเนาะ อยากรู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเราเขาคิดยังไงกับเราอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนนะคะ สามารถที่จะเรียน แล้วก็จบได้อย่างรวดเร็วนะคะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะ เราก็มี บทเรียนนะคะ ที่จะให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ พร้อมกับ ราคาโปรด้วยเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในทุกๆด้าน แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ